หนูค่ะว่า
ฟ้องหนู อะฮะ
ที่ใช่ค่ะว่าผิดพรบสุสาน
อา ค่ะ
แตกออกเป็นพินัยหนึ่งฉบับค่ะผิดพินัยหนึ่งฉบับแล้วก็ผิดที่ให้ขุดออกอีกหนึ่งฉบับค่ะมีสองฉบับ
ค่ะ อะฮะ
ทอน
จ้ะ มาถึงทางออกที่หนูนำเสนอ
ค่ะ
ก็คือว่าหนูจะนำเสนอ
ค่ะตราจามาตลอดเนี่ยคือเราไม่ขุด
อ๋อโอเค
ทางเผาคือฝังแล้วเราไม่ขุดค่ะ
ค่ะ ถูก
และทีนี้ตั้งแต่เดิมทีมาเนี่ยเอ่อเราก็บอกว่าหนึ่งเราปรับทัศนียภาพได้ไหมทำให้คุณไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะๆอะฮะ อะฮะ
สองก็คือเขาอะไปถามหมอผีเย้าด้วยกันที่รู้จักเขาไปถามว่าค่าทำพิธีเนี่ยค่ะแก้เท่าไหร่
อา ค่ะ อือฮึ
หมอผีบอกทำได้ฝังได้ไม่เป็นไรทำพิธีหมอผีเรียกสองหมื่นพี่
อืม วิธีการความเชื่อพี่จะไม่ไปแตะ แต่ว่าพี่ พี่จะดูวิธีแก้เนาะ
ค่ะ
คือตอนเนี้ย
ค่ะ
ร่างของคุณพ่ออยู่ที่ไหนคะ?
ยังฝังอยู่ตรงอ่าที่ค่ะ
ยังฝังอยู่ โอเค
ที่บนเนินของหนูนั่นนะคะ
อา โอเค แล้วเนี่ยวิธีแก้ที่หนูบอกว่าหนูจะมอบ
ค่ะ
มอบ อ่าที่ดิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ดิน ที่ดินให้เป็นสุสานก็คือที่บริเวณนั้นเหรอคะ?
ที่ดินตรงนั้นนะคะที่ที่ ใช่ใช่ค่ะที่บริเวณนั้นเลยค่ะ
เขาก็คือมีข้อพิพาทตรงที่ดินบริเวณนั้นถูกต้องหรือไม่?
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค หากมีข้อพิพาท เอ่อ ตรงที่บริเวณนั้น มันแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างที่หนูยอมรับได้ตรงนั้น
ที่อยู่นอนมาได้ก็คือหนูยอมสละเลยสละที่ที่เสียไม่เป็นไรออกเป็นสาธารณะใครไม่มีที่ฝังก็มาฝังเลยหนูยอม
อะฮะหนู
ก็ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายไม่ได้ขัดกับกฎ
อา โอเค
ค่ะ
เท่ากับว่าหนูจะใช้วิธีการสละที่ตรงนั้นเพื่อไม่ให้ผิดข้อกฎหมายนะคะ
ค่ะ ใช่
เสร็จแล้วตำแหน่ง ตำแหน่งที่เป็นข้อพิพาทของอีกหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้นี่วิธีแก้ยังไงคะที่หนูเสนอไป
ค่ะ
ตำแหน่งเขามีปัญหาไหมคะ?
ตำแหน่งเนี่ยที่ ตำแหน่งเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อที่จริงอะหนูเอาชินแสมาดูแล้วชินแสเนี่ยเขาถือลัทธิเต๋าลัทธิเดียวกับเมี่ยนค่ะเขาบอกว่ามันไม่ได้ขัดกับหมู่บ้านมันไม่ได้อยู่กลางหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วทิศทางการหันเนี่ยมันไม่ได้หันเข้าบ้านเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
อ่าเป็นอย่างนี้ค่ะทีนี้เราย้ายนู่นย้ายนี่สุดท้ายพวกเขากันเองก็ขัดกันเองพอคนนั้นบอกย้ายไม่ได้คนนี้บอกไม่ย้ายคนนั้นบอกไม่เอาเขาก็เลยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่ารวมกันแล้วไม่เอา
ค่ะ อา อา
ว่ายินดีถ้าทำให้คุณไม่เห็นหรือพิธีอะไรที่คุณไม่สบายใจหรือชดเชยอะไรยังไงหนูยินดีหนูขอแค่ค่ะหนูขอแค่ตาหนูอยู่ตรงนั้นตามคำสั่งเสียของเขาใช่
ยินดี อยู่ตรงนั้น อา พี่สรุปเบื้องต้นนะ ก็คือว่า
ค่ะ
หนึ่ง นะคะ ที่มีการแจ้ง แจ้งเข้าไป ก็คือผิดเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ พรบ. พื้นที่สุสานเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
สอง วิธีแก้ของหนู หนูนำเสนอไปแล้วว่า ขอปรับภูมิทัศน์ได้ไหม
ค่ะ
สาม ถ้าในเรื่องของความเชื่อ
ใช่ค่ะ
เอาซินแสอะไรเนี่ยมาดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สี่
ใช่ค่ะ
หากที่จะต้องให้หนูเป็นคนที่เอ่อผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่
ทำพิธี
หนูยินดีสละที่ดินตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เหลือแต่หน่วยงานที่มาแจ้งเอาผิดเนาะ
ใช่ค่ะ
อันที่ หนึ่ง แล้วก็อันที่
ค่ะ
สอง ก็คือ อ่า หมู่บ้านที่ร้องเรียนแล้วไม่เห็นด้วยนะคะ
ค่ะ
หาวิธีแก้ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อา โอเค พี่จะได้
ค่ะ
mention แค่เรื่องนี้หลัก ๆ เนาะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ค่ะ
แล้วก็จะได้หาวิธีแก้
แต่สิบเอ็ดเมษาหกเจ็ดค่ะพี่
หกเจ็ด อะฮะก็
ปีห้าเดือนค่ะ
ค่ะ หนึ่ง ปี ห้า เดือนนะคะ ที่ปัญหานี้ยังไม่ได้ถูกแก้เนาะ
ค่ะ
เป็นผู้นำชุมชนเล่าชีก๋วย
ถ้าเกิดว่าเอ่อลดข้อพิพาทหรือไม่ให้เกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นนะคะเอ่อผู้นำชุมชนแนะนำจะหาทางออกยังไงกันได้บ้างคะ
คุยมีการเจรจากันอีกเยอะอยู่เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
เอ่อกรณีที่ข้อเสนอแนะอะค่ะหากต้องหากถ้านำเสนอแยกเป็นข้อๆค่ะแนะนำว่าควรจะทำยังไงบ้างคะ
แต่มันตั้งแต่แรกผมจะขอเล่าตั้งแต่แรกให้ฟังดีกว่าว่าณตอนนี้พวกผมควรจะทำยังไงต่อเนี่ยผม
ค่ะ
อ่าขอเล่าตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเล่าชีก๋วยชุมชนเล่าชีก๋วยเนี่ยได้ข่าวว่า
ค่ะ
ได้อ่าป่วยนะครับมีอาการหนักนะครับแล้วก็ลูกลูกๆของท่านน่ะไปขุดปรับที่ปรับทางนะครับเพื่อที่จะนำศพมาฝังที่หลังหมู่บ้านพวกผม
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ตรงนี้นั่นน่ะเป็นที่ดินที่เป็นของเขาจริงๆถูกขายไปแล้วจริงๆแต่เนื่องจากว่าแต่เนื่องจากว่าผมจะขอเล่านะท่านฟังนะผมจะขอเล่าความจริงตั้งแต่อดีตมาตอนนั้นพวกผมก็อายุยังน้อยยังเด็กอยู่เมื่อปีประมาณสามสามสิบกว่าแล้วทีเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ณสมัยนั้นอ่ะมันมีนักท่องเที่ยวบูมเกี่ยวกับบ้านชาวเขาต่างๆใช่ไหมนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีรถบัสเข้ามาเยอะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยก็คนที่ลูกสาวของคนที่ตายเนี่ยลูกสาวของของคนที่ตายเนี่ย
ค่ะ
แฟนของเขาก็มาหาซื้อที่เพื่อที่จะจัดตั้งเป็นแบบอ่าที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทีนี้นายเล่าชีก๋วยก็เห็นด้วยโอ้อย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีเพื่อจะพัฒนาเศรษฐกิจก็เลยขายให้เขาเพื่อให้เขาทำเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วทีนี้ พอเขาซื้อไปแล้วเขาก็ทำ เหมือนแคมปิ้งอะไรนิดหน่อยแต่ว่าทำไปก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นมานักท่องเที่ยวก็น้อยลงน้อยลงใช่ไหมครับน้อยลงก็อ่ายุบไปยุบไปก็ทำเป็นไร่เป็นสวนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีการฝังศพอะไรทั้งนั้นเพราะว่าชาวเขาเผ่าเย้าเราถือว่าที่หลังบ้านเนี่ยมันเป็นที่หนอน
ค่ะ
หนุนหัวนะครับก็เลย
ค่ะ
ชาวบ้านของคนเย้าเนี่ยเขาจะไม่ฝังศพทางนี้ถ้า
ค่ะ
เป็นอะไรก็ต้องไปฝังที่อื่นที่มันไกลจากหมู่บ้าน
ค่ะ
แต่ตรงนี้เป็นเป็นที่ทำกินทำประโยชน์ของเขาก็จริงแต่ยังอยู่ในชุมชนของ ชุมชนเล่าชีก๋วยไงครับแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
พอเมื่อเช้าวันที่เจ็ดเรารู้ข่าวอย่างนั้นเราก็ไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านของหมู่สิบหก
ค่ะ ค่ะ
ไปขอขอให้ผู้ใหญ่บ้านเรียกเขามาแล้วนั่งคุยกัน พวกผมก็ขอร้องเขาขอร้องว่าไม่ไม่เอาไปฝังได้ไหมเพราะว่าเราถืออย่างนี้อย่างนี้ประเพณีเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุยกันทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
แต่ว่ามันคุยกันไม่ลงตัว
ค่ะ
เขาก็ อ่าบอกว่าไม่มีที่ดินเขาก็จะฝังตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อืม ค่ะ
รู้ก็คุยกันไปก็จะเถียงกันไปเรื่อยๆเองก็เลยไม่คุยแล้ว
อืมค่ะ
ก็เลยคุยกันไม่ไม่จบผู้ใหญ่บ้านเขาก็ตัดสินไม่ได้เนาะ พวกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องไปแจ้งที่อำเภอ
ค่ะๆ
แต่วันนั้นน่ะนายอำเภอออกพื้นที่พวกผมก็ทำหนังสือก็รีบไปที่
ค่ะ ค่ะ
ขุนน้ำจันทร์เพราะว่านายอำเภออยู่ที่นั่นพวกผมก็ส่ง
ค่ะ
เขียนเขียนหนังสือไปมอบให้นายอำเภอ
ค่ะ
เพื่อขอให้ท่าน ได้ลงมาช่วย
ค่ะ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นวันที่เก้าก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกผมก็ทำหนังสือไปอีกฉบับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วต่อมาวันที่สิบ ตอนเย็นประมาณเวลาหนึ่งทุ่มนายอำเภอก็มอบหมายให้ปลัดวุฒิ เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อทำการไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ทั้งสองชุมชนที่หมู่บ้านหมู่สิบหก
ค่ะ
แต่ว่าการไกล่เกลี่ยก็ไม่เป็นผลที่ทางที่ดีออกมา
อือฮึค่ะ
ก็ยังคงจะฝังอย่างเดียวทางนี้ก็ไม่ให้ฝังอย่างเดียวแล้วทีนี้ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับมาเสร็จปุ๊บ เราก็ทำหนังสือส่งไปทางอำเภออีกเรื่อยๆติดตามมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จน อ่า วันวันที่สิบเอ็ด คืนวันที่สิบเนี่ยคุยกันยังไม่เสร็จเลยเขาก็ไปขุดหลุมฝังศพกลางคืน
ค่ะ อือฮึค่ะ
ไปขุดหลุมฝังศพกลางคืน แล้วทีนี้พอเช้าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยท่านปลัด อำเภอปลัดอาวุโสอำเภอก็เข้ามา ตามหนังสือที่พวกผมแจ้งไปเมื่อวันที่เก้าแล้วทีนี้
ค่ะ
ท่านปลัดก็ ไปคุยกันที่บ้านศพบ้านบ้านของผู้ตาย
ค่ะ
ว่าขอระงับได้ไหมชาวบ้านเดือดร้อนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไปคุยกัน
ค่ะ
แต่ก็ เขาทางนู้นเขาก็ขอร้องว่าวันนี้เป็นวันดียังไงก็ต้องฝังให้ได้อะไม่ฝังไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้
อือฮึค่ะ ค่ะ
แต่ชาวบ้านชุมชนเล่าชีกวยก็มาดักอยู่ที่ปากทางไม่ยอมให้ขึ้น
อืม
แต่เขาก็มาก็ กลัวจะปะทะกันทะเลาะกันและทีนี้ชาวบ้านเล่าชีก๋วยก็ขึ้นไปอยู่ที่หลุมศพที่เขาขุดไว้นั่นน่ะ
อือฮึ
เขาก็ขนขนศพมาปุ๊บก็จะฝังใช่ไหมก็
ค่ะ
สองฝั่งประชาชนสองฝั่งสองเผ่า
ค่ะ
สองชาติพันธุ์ก็ทะเลาะกัน
อืม ค่ะ
ก็ทะเลาะกัน
ค่ะ
เกือบรุนแรงต่อหน้าปลัดอำเภออาวุโส
อือฮึ ค่ะ
จนปลัดอำเภออาวุโส ต้องสั่งระงับบอกว่า เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นอ่ะทำยังไงก็ไม่ได้แล้ว
อะฮะ ค่ะ
เขาเขาฝัง
ค่ะ
จะฝังก็ฝังก่อนฝังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำหนังสือแล้วค่อยเรียกกันมาเจรจาแล้วค่อยขุดย้ายก็ได้อย่างนี้
ค่ะ ๆ
ทั้งสองฝ่ายตกลงอย่างนี้
อือฮึ ค่ะ
ส่วนทางนู้นก็บอกว่าอย่างนี้ ทางนี้ก็บอกถ้าอย่างนั้นก็ต้องจำยอมอ่ะทำยังไงก็ไม่ได้อ่ะถ้าอยู่ไปก็เดี๋ยวก็จะทะเลาะกันใหญ่เลย
ค่ะ อือฮึค่ะ
อย่างนี้ ก็เลยแยกย้ายกันกลับมาฟังพวกผมชาวชุมชนเล่าชีก๋วยก็
ค่ะ
ฟังท่านปลัดไง
ค่ะ
เห็นว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นอาวุโสของเราเป็นผู้ปกครองใช่ไหมเราก็ต้องฟังท่าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านแนะนำอย่างนี้เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายทั้งสองฝ่าย
ค่ะ อะฮะค่ะ
ก็เลยกลับกันมาแต่หลังจากนั้นปลัดก็เรียกไปทำ เรียกไปคุยกันอยู่ที่อบต.ป่าตึง
ค่ะ
แล้วก็ได้บันทึกการประชุมอะไรต่างๆมีหลายหน่วยงานเข้ามานั่งฟังเจรจาด้วยกันแต่ก็ไม่เป็นผล
ค่ะ ค่ะ
ตั้งเวลาไว้สามสิบวันต่างฝ่ายต่างหาหาผู้รู้ต่างๆมาคุยกันแล้วก็
ค่ะ
เคลื่อนย้ายศพจากตรงนั้นนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ชุมชนเกินไปแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรขอแค่ย้ายออกไป
ค่ะ
อีกหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตกลงกันไม่ไม่ตกลงไม่ได้ผ่านมาเนี่ยปีกว่าเนี่ยพวกผมก็
ค่ะ
ก็ติดตามเรื่องโดยตลอดอ่ะ จน
อ๋อ ค่ะ
ทางปลัดทางอำเภอต่างๆก็เห็นว่า ตามกฎหมายต่างๆแล้วเนี่ยทางของเราเนี่ยเราปกป้องสิทธิ์อย่างเงี้ยเราเราปกป้องถูกต้องอะไรอย่างนี้ไงทางอำเภอเขาก็เลยต้องการต้องต้องจำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
อาจจะต้องเคลื่อนย้ายหรือรื้อถอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทีนี้เขาก็เลยต้องไปปกป้องสิทธิ์ของเขาอันนั้นโอเคอะเรื่องของเขาผมก็ไม่รู้แต่ว่า
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ต้องให้ ทางฝ่ายปกครองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยเป็นคนตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินลงมาว่าเรื่องนี้นั่นน่ะควรจะแก้ไขปัญหาไปทางไหน
ค่ะ
เท่านั้นเองส่วนตัวผมผมไม่มีคำแนะนำว่าแก้ปัญหาไปทางไหนถึงจะถูก
อืม โอเคเอ่อ
แก้ยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนในอดีต
สงบสุข อะฮะ ชนมีทั้งหมดกี่คนคะ ประชากรน่ะค่ะ
ในชุมชนเล่าชีก๋วยเรามีประชากร อยู่โดยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบคนมีครัวเรือนอยู่หลังคาเรือนอยู่มี
ค่ะ
สามสิบแปดหลังคาเรือนครับผม
ค่ะ แล้วบริเวณหากเป็นจุดนั้น เอ่อ ก็คือต่อให้ทางเจ้าของที่เขายกที่ให้เป็นสุสานสาธารณะ อันนี้ก็กระทบกับชุมชนถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับ
ก็
ห่างจากถ้าเป็นสุสานที่เป็นส่วนรวมมันต้องห่างจากหมู่บ้านนะไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลอย่างนี้สิอันนี้มัน
อืม ค่ะ
หลังบ้านนะพี่หลังบ้าน
อา โอเค
แค่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรอ่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิด
ครับแล้ว
ถ้าเกิดว่าความสบายใจของชุมชน ก็คืออย่างน้อยรัศมีรอบหมู่บ้านเนี่ย หากจะมี เอ่อ หลุมฝังศพหรือสุสานของหมู่บ้านอื่น ๆ ก็คือให้ห่างจากชุมชนเนี่ยสัก หนึ่ง กิโลเมตร นี่คือน่า น่าจะโอเคใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ?
ใช่อย่างอย่างน้อยที่สุด
อาโอเค
และยิ่งไกลยิ่งดีแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ส่วนทิศทาง
อย่างเงี้ยมันใกล้เกินไปใจ
ค่ะ ส่วนทิศทางติดไหมคะ?
ครับ ทิศทาง
ค่ะ ทิศเหนือทิศใต้
อะไรนะ
ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศลมทิศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ติดไหมคะ?
อันนั้นไม่สำคัญอันนั้นไม่ติดใจเพราะว่า
ไม่สำคัญ อา โอเค
ขอขอให้อยู่ห่างๆจากหมู่บ้าน
ค่ะ
แต่ว่าฮวงจุ้ยอะไรนะส่วนของเจ้าของศพอะไรให้ไปดูเองไปจัดการกันเองอันนี้ไม่ว่ากัน
อะฮะ ส่วนเรื่องของ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ต้องให้อยู่ในชุมชนอย่างนี้นะ
ค่ะ ส่วนเรื่องของ เอ่อ การ ถ้า ถ้าแยกกันอะนะคะ ระหว่างเรื่องของการ เอ่อ ห่างหรืออยู่กันใกล้ชุมชนเนี่ย สิ่งที่ชุมชนเนี่ยเป็นห่วงที่สุดเรื่องอะไรคะ หนึ่ง ผี สอง เรื่องของ เอ่อ ความเชื่อ หรือว่า สาม หากเขาปรับ เอ่อ ภูมิทัศน์ให้เป็นอะไรที่ไม่น่ากลัว อันนี้
ท่านครับ
ได้ไหมคะ?
ประเพณีความเชื่อความเชื่อถือของพวกผมเพราะว่าหลังจาก
เป็นความเชื่อเนาะ อา โอเค ค่ะ
ตรงที่เขาฝังศพด้านหลังของพวกผมคือที่พวกผมทำพิธีทุกปีทุกปีเป็นที่ที่เป็นทำพิธีเกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษา
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคๆ
แต่เขามาฝังศพกั้นตรงกลางไว้ระหว่างเจ้าที่เจ้าทางกับพวกผม
อา
เหมือนคนไทยเราผูกสายสิญจน์โยงไปทุกบ้านทุกหลังคาหลังคาแล้วก็ทำพิธีจากวัดเห็นไหม
ค่ะๆอือฮึ อือฮึค่ะ
นี่เหมือนกัน
อือฮึค่ะ
ทีนี้ อ่าศพไปฝังกั้นกลางอ่ะมันเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนเหมือนเส้นเลือดเราขาดไปแล้ว
อืมค่ะ
ต่อไม่ได้อ่ะ
ค่ะ ๆ ๆ
เราไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าเชื่อมโยงเข้ามาถึงเราได้อ่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าเกิดความเชื่อที่อย่างนี้แล้วทีนี้แล้วหลังจากฝังศพมาหนึ่งปีมานี้นะ
ค่ะ
ชาวบ้านของผมที่แก่เฒ่าเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้เป็นโรคชราหรืออะไรแต่มันเป็นโรคที่ชราเป็นโรคผิดปกติ
อะฮะ
สองสามคนอ่ะ
อะฮะ ๆ
คือเขามีความทางจิตใจอ่ะด้านจิตใจเสีย
อะฮะๆ ค่ะ ๆ
เป็นห่วงว่าเอ๊ลูกหลานของเขาต่อไปจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อะฮะ
คิดนู่นคิดนี่นอนไม่หลับกินไม่ลงเป็นโรคประสาทอะคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ค่ะ ค่ะ อาๆโอเคค่ะ
ทำให้คนเฒ่าคนแก่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเขากังวลเพราะว่าเราไม่มีทางสู้เขาได้เพราะว่าเราเป็น
อืม
หมู่บ้านเรามันเป็นคนทำมาหากินเช้าค่ำเองไม่มีเงินทองอะไร
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขามีการนัดเจรจากันทั้ง สอง หมู่บ้าน ทั้ง สอง ชุมชน โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งชอง สอง ชุมชนเนี่ย อ่า เข้าไปนั่งหรือร่วมด้วย อันนี้จะเกิดการปะทะไหมคะ หากมีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย?
หลายครั้ง
เราเราได้ไกล่เกลี่ยกันหลายครั้งแล้วก็มันไม่ลงเอยอ่ะแล้วทีเนี้ยพวกผมเนี่ยไอ้ที่ทุกอย่างที่ด้อยกว่าหมดน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถึงจะเอาผู้นำชุมชนผู้เฒ่าผู้แก่อะไรมานั่งคุยก็ไม่เป็นผลน่ะ
อือฮึ
ไม่เป็นผลครับผม
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นมายังไงก็จะต้องย้ายศพออกจากตรงนั้นให้ได้
อือฮึ อือฮึ
ก็คือจะต้องถูกต้องอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าทางนู้นเขาก็แย้งของเขาไปไอ้นี่ผมพวกผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาเขามีสิทธิ์ที่แย้งอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะลงมาดูพื้นที่จริง
ค่ะ อือฮึค่ะ
ลงมาดูพื้นที่จริงไม่ใช่นั่งนั่งดูนั่งดูอยู่ในห้องอ่าที่ทำงานนะมันไม่เห็นความจริงไม่เห็นสภาพ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่านะครับอยากให้มาดูความเป็นจริงมาดูว่าจริงๆแล้วเขาอยู่กันยังไงอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
อย่างการฝังศพเมื่อกี้ที่ผมส่งไปที่ที่ที่ไลน์นะครับ
ค่ะ ๆ
ก็คือตรงนั้นคือจุดที่ฝังศพที่ผมปักหมุดนั่นน่ะ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ได้พิจารณาเองว่าสมควรแค่ไหนอะไรยังไงหรือเขาจะไกล่เกลี่ยมาในแนวไหนก็พวกผมก็ยินดีรับฟังอยู่แล้วครับโอเค
อือฮึ
ไม่มีปัญหาพวกผมไม่ไม่ได้ไม่ใช่คนสร้างปัญหาไม่ใช่คนก่อเรื่องอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ๆ แล้วสมมุตินะคะ
ใช่
สมมุติเฉย ๆ นะคะว่า
ครับ
ถ้าเกิดทางผู้หลักผู้ใหญ่ฟันธงมาว่า ให้อยู่ตรงนั้นได้ อันนี้จะมีผลกระทบกับชุมชนไหมคะ?
มีแน่นอนครับมีแน่นอนแต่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 มันก็ต้องมีเงื่อนไขต่างๆที่ชุมชนของพวกผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้ได้ได้คุยกันแล้วก็ปรึกษากันสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องที่จะต้องคุยกันเนี่ยมันมีเยอะครับก็ดีแล้วที่ผู้หลักผู้ใหญ่อุตส่าห์ลงมาในพื้นที่นะครับถือว่าให้ความให้ให้ให้ความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้มากก็ดีใจก็จะได้คุยกับเขาแบบเปิดใจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ให้ให้ท่านได้รับทราบปัญหาหลายๆอย่างหลายด้านจากหมู่บ้านพวกผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องฝังศพอย่างเดียว
อืมก็มีปัญหาอื่นด้วย
เรื่องการปกครองหรืออะไรต่างๆมันมันมีปัญหาหลายอย่างครับผม
อ๋อ ค่ะ ปัญหาอื่นด้วย อา ก็เดี๋ยวให้
ครับครับ
รอดูหน่วยงานราชการเนาะ ลงไปพื้นที่
ครับครับครับ
แล้วก็สอบถามอีกอันค่ะว่า อ่า หาก หากจุดสุสานตรงนั้น พยายามหาทางออกหลาย ๆ ทางนะคะ หากจุดสุสานตรงนั้นที่เขาอะเลือก เอ่อ ทางอีกด้านหนึ่งอะค่ะ เขาเลือกที่จะฝังตรงนั้น แล้วเขายื่นข้อเสนอในการให้ อ่า เงินเยียวยาหรือชดเชย อันนี้เป็นไปได้ไหมคะในชุมชน?
ผมคิดว่าผมเองมันตัดสินใจไม่ได้
ทุกอย่างมันต้องตัด ขายด้วยเงินทองมันไม่ได้
อืม มันต้องรวมกันต้องชุมชนอืม
ผมอยากจะให้ ผมอยากจะให้กฎหมายในประเทศนี้ประเทศไทยที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายครับผม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ถ้าถ้าไม่มีไม่ใช้กฎหมายแล้วแล้วต่อไปคนที่
อีกหน่อยชั่วลูกชั่วหลานเราจะอยู่กันยังไงไม่ใช่
คนที่
ค่ะ
อนาคตแค่
มีเงิน
สั้นๆแค่นี้
มีทอง
อือฮึ
มีมวลชนมีเงินมีทองมีพี่มีน้องเยอะก็
ค่ะ
มากดขี่คนรากจนไม่ได้
สามารถไปกดขี่คนที่ไม่มีทางสู้ได้ตลอดมันไม่มีบรรทัดฐานอะไรเลยได้ยังไงมันต้องมีกฎหมายมีบรรทัดฐานสิครับ
อืม ค่ะ อือฮึค่ะ
ผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ต้องรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับต้องต้องค่อยๆพิจารณาเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งร้อยกว่าชีวิตเนี่ยจิตใจไม่มีความสุขอยู่กันมาปีกว่าเนี่ยไม่มีความสุขแม้แต่ตรุษจีนปีใหม่ทุกปีพวกผมจะจัดงานตรุษจีนแล้วก็เชิญนายอำเภอเชิญอะไรมาเปิดงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
รื่นเริงแต่ปีนี้พวกผมระงับหมดเลยเพราะว่าชาวบ้านมีความโศกเศร้ามีความไม่ไม่สบายใจอยู่แล้วก็เลย
ค่ะ อืม เครียดกับปัญหาที่เกิด
ระงับหมดเลย เครียดกับปัญหาครับจริงๆอย่างที่ผมว่านั่นแหละคนเฒ่าคนแก่ยิ่งเครียดใหญ่เลย
ค่ะ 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 อืมค่ะ
คนเด็กๆเนี่ยไม่รู้ภาษีภาษานี่ยังไม่รู้อะไร
คนแก่ยังบอกว่าไปออกไม่ได้อย่างเงี้ย
อือฮึค่ะ ค่ะ
โอ้ผมก็ผมก็ในฐานะผู้นำชุมชนผมก็พยายามปกป้องลูกบ้านแล้วก็ปกป้องประเพณีวัฒนธรรมที่พวกผมสืบกันมา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อย่างเนิ่นนานก็
ค่ะ
ทำได้เท่าไหนก็จะสู้ให้มันถึงที่สุดว่ากฎหมายบ้านเมืองที่ประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ยังยึดมั่นอยู่เหมือนเดิมไหมรู้สึก
ค่ะ
รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าเออชาวบ้านเราก็น้อยคนเราก็น้อยความยากจนเราก็มีทีเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครจะทำอะไรเราก็ได้เหรอ
ท่านหนึ่งที่มีข้อพิพาทกันนะนะคะ หากเขามีข้อเสนอว่าห่างจากชุมชนเขาเนี่ยหนึ่งกิโลได้ไหม
ค่ะ
อันนี้น้องคิดว่าถ้าข้อเสนอตรงนี้น้องสามารถทำได้หรือไม่คะ
ไม่ได้ค่ะพี่หนึ่งกิโลนี่มันหลุดหลุดที่หนูไปแล้วค่ะหนึ่งกิโลนี่คือ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ หลุดที่หนูไปแล้วอ๋อ
ใช่
อ่าฮะ ก็เท่ากับว่าของหนูเนี่ยความจำเป็นของหนูคือติดเรื่องของตรงนั้นน่ะคือที่กรรมสิทธิ์ของหนู ถ้าหลุดไปจากตรงอื่นเนี่ยหนูก็ไม่สามารถ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม โอเค
ใช่
เสร็จแล้วเรื่องที่สอง หากมีการเอ่อสละพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ต่อให้ปรับภูมิทัศน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือหนูเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ย ข้อสรุปในที่ประชุมมีใครฟันธงไหมคะ
ทางฝั่งเย้าไม่ยอมรับค่ะพี่
ไม่ยอมรับ โอเค
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง หากมันเป็นข้อพิพาทลักษณะนี้แล้ว พี่มองหลาย ๆ หลาย ๆ ทางออกอะนะ ว่าถ้าสมมุติว่าทางหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
เขาฟันธงมาว่ายังไงก็ต้องออกจากพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
อันนี้หนูจะดำเนินยังไงต่อไปเอ่ย
ตัวนี้ต้องปรึกษากับครอบครัวดูค่ะพี่หนูคนเดียวไม่ได้
อ๋อ โอเค
ใช่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราก็ว่าที่คุยกันเนี่ยตามประเพณีเรากับทั้งเราก็มีประเพณี
ค่ะ อะฮะ
เย้าก็มีประเพณีของเราก็คือไม่ขุดแต่ว่าถ้าพี่ๆทุกคนบอกให้ขุดรัฐบอกให้ขุดคุณก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะพื้นฐานมาตรฐานเดียวกันหมดไม่ใช่เจาะจงเฉพาะของใดของหนู
อืม อือฮึ โอเค ก็คือสิ่งที่เราติดก็คือ ถ้าเกิดว่าเกินรัศ สมมติว่าทางฝั่งโน้นเขาเรียกมาว่า อ่า ให้เกินรัศมี เพราะว่าเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเขา ก็คือไปหนึ่งกิโล
ค่ะ
หนูก็ติด เพราะว่าหนูก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ในหนึ่งกิโลที่เขาว่า เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหน่วยงานภาครัฐจะเข้ามาหรือใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าข้อกฎหมาย
ค่ะ
เอ่อ พรบสุสานกับหนู ก็คือจะต้องมีทางออกให้หนูด้วย
ค่ะ
อ่าไม่ใช่ว่า
ใช่ก็คือมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่เจาะ
อ่าโอเค อ่าฮะ ค่ะ โอเคค่ะ ที่มีการประชุมและเจรจากันทั้งหมดทั้งสองฝ่าย ประชุมกันไปทั้งหมดกี่รอบแล้วคะ
น่าจะสี่ไก่เกลี่ยไก่เกลี่ยกันไปสามรอบค่ะ
สามรอบนะคะ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยมีทาง อ่า ท่านปลัดแล้วก็นายอำเภอร่วมด้วยไหมคะ
ในอำเภอไม่เคยเห็นค่ะ
ก็คือมีทางท่านปลัดที่ไปค่ะ
ใช่ค่ะ มีท่านปลัดมีตำรวจมีป่าไม้ค่ะ
มีท่านปลัดมีตำรวจมีป่าไม้
มี ค่ะมีหลาย
พื้นที่ค่ะ พื้นที่ตรง เอ่อ ที่ทำพิธี อ่า ฝังบรรพบุรุษของน้องอะค่ะ อันนี้ก็คือมีโฉนดที่ดินกรรมสิทธิ์เลยไหมคะ
ตัวนี้จะเป็นไอ้นี่ค่ะพี่จะเป็นสทกค่ะ
สทก
บอกว่าเขาจะเอาตรงนั้น
อืม ค่ะ คุณตาเป็นคนเลือก อ๋อค่ะ
เป็นใครเป็นคนเลือกค่ะ
อ่าฮะ ทีนี้อีกอันนึงค่ะ เอ่อ ทำไมถึงบานปลายเป็นลักษณะของชุมชนได้คะ
บานปลายเป็นลักษณะของชุมชนเพราะว่าคุณตาค่ะเป็นคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านค่ะพี่
อ๋อ
ในหมู่บ้านลาหูเราเนี่ยตาเราอะแก่ที่สุดละ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเขาอยู่มาตั้งแต่ต้น
คุณคุณ คุณตาอายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบเอ๊ะถ้าหนูจำไม่ผิดแปดสิบหรือแปดสิบสามประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณแปดสิบสามเนาะ อ่ะ ทีนี้ใน ในชุมชนลาหูมีประชากรทั้งหมดกี่คนคะ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะพวกเราทั้งหมดก็คือพี่น้องกันหมดค่ะพี่
อ๋อ เพราะว่าที่เห็นไป เอ่อ ตอนที่ ที่ทำการอำเภอแม่จันเห็นมาจากพื้นที่อื่นด้วยใช่ไหมคะ
ที่อันนั้นญาติพี่น้องเราหมดเลยค่ะมันมีจากพื้นที่อื่นด้วยแล้วก็พี่น้องเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จะพือค่ะพี่มันไม่ได้มีแค่หมู่สิบหกห้วยปูเอยอะไรเอยมันเรามีทุกที่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เท่ากับว่าที่ไปคือญาติพี่น้องกันหมดเลย
ใช่ค่ะส่วนส่วนใหญ่ก็ญาติพี่น้องค่ะแล้วคนไหนที่เขาไม่เห็นด้วยแล้วก็ชาวบ้านที่เขาไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยก็เออ
อ๋อ อือฮึ
ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกแล้วต่อไปพวกเขาฝังเนี่ยมันก็ไม่มีอย่างเงี้ยต่อไปก็เป็นช่องโหว่
อื
อ่า
ม โอเค
เขาก็เลยออกเรียกร้องงั้นก็ออกมางั้นแต่ละที่เออพอเขามาดูแล้วแต่ละที่มันก็ไม่ได้มีสุสานสาธารณะชัดเจนส่วนที่ลองถามเอ่อปลัดกับผู้ว่าเอออะไรกันนะปลัดกับนายอำเภอแล้วก็รองผู้ว่าดูก็ได้ค่ะพี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทางฝั่งเขาอะข้อมูลยังไงแต่ของหนูอะยังยืนยันตั้งแต่ต้นว่าหนูอะไม่ได้มีเจตนาที่จะ
อะฮะค่ะ
ลบหลู่ความเชื่อเขาอ่าเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยในเมื่อเรารู้แล้วทำพิธีอะ
อะฮะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ทำได้ไหมล่ะแต่
คือถ้าฟังจากทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ทางฝั่งโน้นก็คือ ก็คือไม่ได้ขออะไรมาก ก็ขอแค่ห่างจากชุมชน ส่วนทางฝั่งน้องเอง น้องก็มองว่า เออ คุณตาเลือกแล้ว เป็นเรื่องของวิถี ถ้าเกิดว่าเกินจากรัศมีที่เขากำหนดมา
ค่ะ
น้องก็ไม่รู้จะเอาที่ตรงไหน ก็อยากให้ใครมาฟันธงให้
ค่ะ โอเคเป็นอย่างนี้พี่เขาก็ฝังทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่มีอันนี้ทั้งหมดอ่ะต่อไปมันก็คือช่องโหว่งั้นใครไม่พอใจก็ไปแจ้งรัฐรัฐก็บอกขุดศพขุดศพสิเพราะว่าคุณไม่มีบอกมันเป็นช่องโหว่ตรงเนี้ยที่เขากังวล
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อะฮะ อา ๆ ค่ะ อาเพราะว่ามันก็จะ
ค่ะ
ความเชื่อเนาะ เดี๋ยวก็กลายเป็นคนตายก็ไม่สงบ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาฉันไปฝังเสร็จแล้วก็ขุดฉันขึ้นมาอยู่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เอ
ใช่ค่ะเขาเป็นห่วงตรงนี้นะเขาก็เลยบอกว่ารัฐลงมาดูหน่อย
อๆๆค่ะๆอือ
ตรงหมู่บ้านเรานี่มันก็ไม่มีคนก็จัดตั้งทางหนูก็เอาหนูก็มีถ้างั้นหนูก็ยกให้เลย
ๆ ๆ อือฮึ อือฮึ
จะเอาเท่าไหร่ยังไงพื้นที่หนูก็ยกให้ก็จะได้จบเราไปดูนักศึกษากฎหมายเนี่ยตั้งแต่เก้าเมษายนป่ากฎหมายป่าไม้ค่ะหกแปดเขาบอกว่าพื้นที่ป่าไม้เนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ปกครองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สามารถยื่นขอเป็นสาธารณะสุสานสาธารณะได้นี่อยู่ในกฎหมายเลยที่เขียนชัดเจน
อืมอือ ๆ ๆค่ะอือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูไม่ได้มีเจตนาอยากจะทะเลาะกับทางฝั่งบ้านเมียน
อือฮึ
วันแรกคุณไม่ให้ฝังสองสามสี่คุณก็บอกให้ขุดออกขุดออกขุดออกอย่างเดียว
ค่ะ อะฮะ
ในเมื่อคุณแก้ได้แล้วก็ฝังไปแล้วมันก็เป็นเจตนาลงผู้ตายมา
ๆ อือฮึ ค่ะ
จนถึงตอนนี้นะพี่
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ยังยืนยันว่าเราไม่ขุดเรามาเจรจาดีๆเราไม่ได้ทำให้คุณกลัวหรืออะไร
อะฮะ ๆค่ะ
แต่จะลบหลู่ก็ยังจะเยียวยาค่ะ
อา อะฮะ ๆ ก็หาทางออกร่วมกัน ทีนี้ถ้า ถ้าทาง เอ่อ ตอนเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านชุมชนที่ทั้ง สอง ฝั่งนับถือกันเนี่ย อันนี้เขายัง ยังสามารถที่จะคุยกันได้ หรือมีข้อสรุปกันได้ไหมคะ ระหว่าง สอง เผ่า
ตัวนี้ต้องเจรจาดูค่ะพี่
อ๋อ เคย เคย เคยคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ?
คนเฒ่าคนแก่ยังไม่เคยมายังไม่เคยคุย
อ๋อโอเค แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ ทางการเขา เขาฟันธงมาได้ในแง่ของข้อกฎหมายเนาะก็อาจจะเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆแล้วทางชาวบ้านจะต้องยุติข้อพิพาทนี้โดยเร็วก็น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งสองชนเผ่าเนาะ
ค่ะ วัน
เออ
วันที่สิบสองนี่ค่ะพี่สิบสองเนี่ยค่ะวันศุกร์เนี่ยที่จะถึงอ่ารองผู้ว่าก็นัดไกล่เกลี่ยอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่
ที่ศาลากลางค่ะพี่
อ๋อค่ะอะฮะ
ค่ะอ่าถ้าท่านรองผู้ว่าบอกแล้วต้องเอาอะไรนะคะอ่าเขาเรียกอะไรนะหมอผีเมี่ยนเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาหมอผีเย้ามา
อะฮะ
คนเฒ่าคนแก่ไอ้ทางที่เขารู้มาเอาคนรู้จริงๆมาหมอผีเย้าจริงๆมามาดูซิทำยังไงได้บ้างแก้ได้ไหม
ค่ะ อือฮึอือฮึค่ะ
ได้ไหม ครั้งนี้หนูก็อยากรู้ว่าเขาจะเอามาหรือเปล่าเพราะ